สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เวลาพี่น้องเอ้ยจักโมงยังงามแล้ววะหิวชิวหิวเข่ากี่โมงแล้วเจ้าเบียร์ เที่ยงแล้วครับ เที่ยงกว่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากคนมาปั้นหน้าแล้วเขาก็มาไล่น้ำครับ ก็จะไล่น้ำตอนนี้ครับ โอ้ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับบ้านๆครับ เป็นไงคุกขี้เท่าอยู่แล้วครับ อยู่ไฮอยู่หน้า ฮะโอ้โห มดแดง
มดแดง
โอ้โหยืนตรงขวยเลย โอ้โหพอดีเลยเบียร์ เป็นทางเลย โอ้หางไหมแล้วพ่อเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ย่างปลาครับ
เขาอ่ะ
เผา
หลักไม้อะไรของเขาเอาออกมา อะไรเบียร์ เอาหลักไม้เป็นนู้นโดนด่า
หลักไม้ทุบไอ้
รูปอะไร
ตอไม้หัวไม้
นี่พี่น้องกินเขายุทงครับเหมือนกับก้อยหอยครับ ไม่เข้ากัน โอ้ย นี่ครับ ล้างเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ก้อยครับ พี่น้อง ก้อยหอยครับ น้ำปลาร้า ไม่ใกล้เลยครับ
น้ำปลาร้าของอำนาจหรือเปล่าครับ
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ครับก็ไม่รู้ว่ารสชาติยังไงไม่ได้ชิมครับ
อ๋อ
ต้องเอามาโปรโมทนะ
อ๋อเออ
ใช่ไหม ปากแดงนี่ต้องเอามาโปรโมทนะถึงจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะ
อ๋อ ใช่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 
ต้องเอามาโปรโมทซะหน่อยเอามาไว้ครัววงนะวันปิดวงนะสัก 2-3 แพ็คนะ
อ่า
ได้ห่อกลับบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่ เราจะได้รู้ว่ารสชาติน้ำปลาร้าอำนาจเป็นยังไงใช่ไหม่
ใช ครับ
อืมนี่ครับ
นี่น้ำปลาร้าท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก้อยหอยครับพี่น้องอยู่บ้านๆครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่เลยใส่ลงไปใส่เลยใส่เลยนี่ครับ นี่เนาะ
นี่
มาเวอร์ครับ อันนี้ รู้จักไหมครับมาเวอร์ภาษาไทยไม่เลยนะอันนี้มะนาวนะครับ มะนาว มาเวอร์ ใส่บักเบอร์ครับ โอ้หมดแดงครับ นี่ครับมาเวอร์ ขาดเปรี้ยวอยู่เดี๋ยว ต้องใส่มาเวอร์นะครับ ต้นหอม10 บาทพี่น้อง หอมผักชีไปเรื่อยนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ล้างหน่อยครับ หวยมดอ่ะที่ยืนอยู่นะ มันเป็นทางมดอ่ะที่พี่ยืนอยู่นะ ใกล้ๆมันเป็นทางมด หอยก็มาแต่หวยนะครับ มาตรงหอยล่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงไว้ครับ มาแต่หวย ชิมไปชิมเลย เป็นหัวเป็นหัวเลยพี่น้อง เลยครับ
อืม พอแล้ว
เปรี้ยวไหมเอา
เค็มไปหน่อย
ขาดเปรี้ยวนะ
ไข่เค็ม
ฮะ
เค็มไปหน่อย
เค็ม
มะนาวใส่ไป
เค็มก็ขาดเปรี้ยวไง ไม่ต้องใส่บะเวอร์ลูกนึงเลย แซ่บๆครับ เค็มขี้มือแล้วมันไม่กิน เป็นหัวเนาะ เรากินเป็นหัวเลยพี่น้อง เป็นหัวเลยครับไม่ต้องแบบว่า อะไรไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นเลยนะ
หั่นเลย
หัวยังไงนี่คือเป็นแซ่บพี่น้อง
ลองดูชิมโอ้โหเป็นไง
กว่างพามกันครับ โว้ย มาแซ่บไปหาหมอ ครับ ล้างมือพี่น้องล้างมือ ล้างมือไปกินของกันครับ ก้อยหอยผงทานเนี่ยครับบ้านๆเลยครับบุญย่างปลา ก้อยหอยยั่วๆเลยครับพี่น้องนี่ ก้อยเป็นหัวเลยครับ บุญปลาย่างเฮา ย่างให้จาน บรรยากาศยกธงครับนี่ หัวหน้าเบียร์เขา มาเป็นมูครับมา กินใส่เอากินหนีเลยไปกินเถียงคุณ
ดีแล้ว
นี่แหละที่เขานั่งแบบบรรยากาศลูกทุ่งทุ่งเลยนะ เออโอ้ยคักพี่น้อง โอ้ยเป็นไง ย่างปลา ปลา ข้ามลงหัวเลยครับ บาด แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ มันก็แซ่บธรรมดาเลยครับเนี่ยว่าเป็นหัวเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง บ่ห่อนอะไรตั้งตากแดดอ่ะ <laughs> ใช่ไหม ตั้งกระติบตากแดดมันบ่ห่อนมันจะไปไหน เดี๋ยวจะมันจะแห้งด้วย
ได้ได้
ใช่เหรอ กินหอมกันนะพี่น้อง นี่ครับกินมื้อแลงก็ พักผ่อนนอนจาก2 ชั่วโมง นะครับเราก็จะเดินทางลงไปที่ตลาดไร่วนาสินนะครับค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้คืนนี้เราจะเดินทาง พี่น้องใกล้ที่ใดไปที่นั่นนะครับ ให้กำลังใจกันครับพี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม
พัทยานะครับพัทยา
ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า แซ่บๆครับกินข้าวกินข้าว เฮ้ย